สูตรลดเซลลูไลท์ แก้ผิวเปลือกส้ม ผิวเป็นคลื่นไม่เรียบเนียน ช่วยให้ผิวต้นขา หน้าท้อง สะโพก ผิวกระชับเรียบเนียนขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติ มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียม กาแฟ สาม ช้อนชา คาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟนั้นช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตของหลอดเลือดฝอย ทำให้เพิ่มการขับถ่ายของเสีย ลดอาการบวมได้ ยังสามารถกระตุ้นให้เกิดการสลายไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนัง จึงช่วยลดอาการผิวเปลือกส้มได้ น้ำมันมะพร้าว สาม ช้อนชา น้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้น รักษาอาการผิวแห้งแตกลอกเป็นขุย และลดอาการผื่นแพ้แสบคันตามผิวหนัง จึงช่วยให้ผิวพรรณนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และผิวกระชับเรียบเนียน มะนาวครึ่งผล มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีและกรดซิตริก จึงช่วยให้ผิวของคุณดูสว่างและกระจ่างใสขึ้น ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลดเลือนจุดด่างดำ กรดอัลฟาไฮดรอกซีในมะนาวนั้นช่วยขจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว และลดการอุดตันของรูขุมขน คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วิธีการใช้งาน นำส่วนผสมที่ได้มาใช้ทาบริเวณผิวที่มีปัญหาเซลลูไลท์ เช่นต้นขา หน้าท้อง สะโพก และขัดถูนวดเบาๆด้วยฝ่ามือ หรือจะใช้ฟองน้ำหรือใยบวบช่วยได้ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้ผิวหนัง นวดวนๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที คาเฟอีนจากกาแฟนั้นจะแก้ปัญหาเซลลูไลท์ที่เกิดขึ้นตามผิวหนัง ต้นขาหน้าท้อง และไขมันส่วนเกินที่สะสมใต้ผิวหนัง ที่ไม่สามารถเผาผลาญได้ตามปกติ จึงทำให้ผิวเกิดลูกคลื่นคล้ายผิวเปลือกส้ม พอเนื้อเยื่อของเซลล์ใต้ผิวหนังเกิดการเสื่อม หลอดเลือดฝอยมีการไหลเวียนน้อยลง ทำให้ของเสียคั่งค้างและมีไขมันมาจับพอกจึงเกิดเป็นลูกคลื่นสาเหตุนี้เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดี พักผ่อนน้อย หรือพันธุกรรม เมื่อครบเวลาล้างทำความสะอาดออก สูตรนี้สามารถทำได้บ่อยและทำได้ทุกวันเพื่อให้ผิวของคุณเรียบเนียนเร็วขึ้นค่ะ มาลองทำตามกันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ